ให้อาหารปลาคราฟกัน
ขอตังค์นั่งซื้อนมเจ้า
นี่ไงเดือน
ดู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 
อาร์ตไหน โอ้โอ้โห อาร์ต
น่ารักจังวะ
อาร์ตไหนอะอาร์ต อาร์ตดูดิ ดูดิ
อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะคะ เห็นไหม
ครับ
หมดยัง หมดยัง
ไม่เป็นไรครับเอาเลย
อย่าเอาใกล้ๆมันไฟน่ะ จับ
อาร์ต ฮะ ไหนทำอะไรน่ะ นี่อย่างนะ เอา
ขวดใหม่ดิ หมดแล้ว หมดแล้ว
ฮะ
น้ำเปล่า
ก็นั่นไง
หมดแล้ว
ให้หมด
ยังไม่หมดเลยเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าๆกับน้ำได้
ไปแย่งกันอย่าไปแย่งกันอย่าไปแย่งกันดิเปล่า มันไม่แย่งกันหรอกเอาก็เอามา
ตัวจะไว้แน่นๆลูก
เนี่ยมันหมด แย่งกันอย่าแย่งกันนะมันเหลือแค่น้ำเปล่าอะ ยังไม่หมดเลยดิ
ยิ้มหวานกัน
นี่ยังไม่หมดเลยแย่งกันแย่งกันเลย
เอามากัดมือมากัดมือ
ถือดีถือดี
มาโคบมือเออ มากัดมือ
เฮ้ยอย่ากัดมือดูดิ ดู
เอา พอยังหมดหรือยัง
ยังไม่หมดเลยเหลือเยอะ เฮ้ย กิน
หมดยัง หมดแล้ว เอาใหม่ไหม เอาอีกไหม ขอตังค์พ่อ
ตัวอย่าดึงมันออกเลย อย่า
แม่มาซื้อให้ใหม่
อย่าแย่งกันดิ
พ่อขออีก 10 บาท
เอา อาร์ตเล่นอะไรน่ะ เอา ลิงปีนแล้วลิง หมูหรือลิงวะเนี่ย เอา ผิดด้านแล้ว เอา ไหนลงดีๆ ลงมา เอา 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 ลงไงอะ ลงที่เดิม ลงที่เดิม มาทางเพะ เนี่ย เอา ค่อยนะ เอา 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 เปิ้นขึ้นตั้งได้ บ่ขึ้นตั้งนั่น ลงค่ะ ลง โอ้ ตายแล้ว เอาตัว เอาอีกขวดกันแน่ ตัวหมดยัง หมดยัง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ไม่ต้องเล่นหรอก
เดี๋ยว อย่าพึ่ง อะไรนะ
แล้วแม่จะไปไหนเนี่ย ทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้เนี่ย ไหนแม่ แม่ชี้อยู่ไหนเนี่ย
อย่าแย่งกันดิ
แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่อยู่ไหน
เนี่ยต้นมันเยอะเนี่ย มันขึ้นสูงเนี่ย มันก็ดูด